ยังอย่ามองเออ
ดูตายแล้ว
อืม
ตะกี้ไม่ใช่อย่างนี้เลยดื้อ
เอาเหรอ กูไปรับไหม
เอาเกียร์หลับไปแล้ว
เอาเหรอ
มารับเลย
เฮ้ยมาหลับเลยเว้ย เฮ้ย หลับเลย
เอายังเอาเนี่ย
ดื้อ เออ ไม่กลัวใครเลยกลัวไอ้ก๊อฟคนเดียว ดู
เออ
เออ ถึงบอก
ดีๆอย่าเกาอย่าเกา
ถึงบอกกลัวไผ่ทั้งสิ้น
เกา อย่า
อย่าเกาก็มาให้ห้ามเกา
เกาเฉย ไหน
เออ เอาหัวทิ่มไปแล้ว
เออ
อย่าเกา
อ้าว
เกา นั่งเฉยๆนั่งเฉย
กูจะทรมานลูกกูไปปะวะเนี่ย
อย่าเกา
เขาห้ามเกานั่งตรง
นั่งตรงตรง
มือวางเฉย
ตรงตรง
โอ้โหมันกลัวมึงชิบหายแล้วว่ะ
นั่งตรงตรง
มันไม่เคยกลัวใครเลยเนี่ยโอ้โหตายแล้วนี่กลัวไอ้ก๊อฟคนเดียวเลยเนี่ย ตายแล้ว
มาดิ มาดิมาดิ
เออเดี๋ยวว่ากัน เออเดี๋ยวว่ากันเพื่อน
กินข้าวกูเนี่ย
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวว่ากัน
กินข้าวกูเนี่ย
เนี่ยจัดการเด็กก่อนโอ้โหดื้อจัดโอ้โห เจโรม เจอกันเจอกัน
โอ้โห
เอาเอาเอาลุกลุกลุกเงยหน้าเงยหน้ามา ไอ้ก๊อฟเงยหน้ามาเอาเร็วเร็ว เอาไปแล้ว
ถ้ารู้ก็ถ่ายรูปมาส่งเลยนะ
เออเดี๋ยวถ่ายรูปไปถ้าดื้อจะถ่ายรูปไปส่งให้
เออเออ เออ
โอ้โห
ถ้าดื้อเดี๋ยวกูไปรับเลย
เออรับไปเลยรับไปเลยโอเค
โอเคโอเค อ่า มานะ โอเคโอเคนะ
โอเคเพื่อน อ้าวดื้อไปเซ่ ดื้อไปเซ่นั่งนะโทรโทรนะห้องนะ ฮัลโหลก๊อฟ นั่งดีๆเลยก๊อฟสั่งไว้ไง นั่งห้ามไปไหนนั่งก่อน ยังไม่ไปไหนทั้งสิ้น
ก้มหัวลง
ก้มหัวลงเลยเดี๋ยวป๊าป๊าเรียกก๊อฟนะ
ก้มหัวลง
เรายังมีโทษอยู่นะดู ไม่ได้นะ โอ้
โอ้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 
โอ้โอ้
โทรเลยโทรเลยป๊าป๊าโทรเลย
ห้องนะ ห้องนะโทรนะ เอาดิลุกดิอ่ะลุกดิ นี่โทรแล้วอ่ะ เอาไง เอาไง กลายเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย เปลี่ยนเป็นคนละคนเมื่อกี้ดิ้นแต่ มีเสียงนะ อ๋อก๊อฟมาก๊อฟ มาจัดการดิ โอ้มันกลัวแต่กูว่าเฮ้ย ไปเที่ยวได้
เดี๋ยวแฮะ เออ
รักเขา ไป เออ โตนะ กลัวจริง กลัวจริง กลัวจัง
อ่ะ โทรเลย ดื้ออีกแล้ว โทรเลย โทรเลย ไปนั่งคนเดียว
มานั่งก่อนเลย นั่ง
นั่งพับเพียบคนเดียว
นั่งพับเพียบเลย รอก๊อฟมา ก๊อฟมาแล้ว นั่งเร็ว
นั่ง
นั่งเลย นั่งให้ดี ห้ามดื้อนะ
เยียงโทรศัพท์ เยียงโทรศัพท์ตัว
ก๊อฟโทรหาก๊อฟก่อน เนี่ยมา กี้ลืมอัดคลิปมันไว้ ไม่
พี่บอลมันสลดที่ไหน
อ่ะ ก๊อฟมานะ
ยื้อดูแฮะ
มานะ ก๊อฟมานะ ก๊อฟมานะ
เงียบ
กลัวใครจริงจังที่ไหนแล้ว
ไปแล้ว ไป กินข้าว